สวัสดีครับนักเรียนนะครับ เรามาต่อกันใน EP ที่2นะครับ ใน EP ที่1นะครับครูสอนไป ถึงตัวอย่างที่8นะครับ ตัวอย่างที่8พอดีเมมเต็มนะครับ ก็เลยมาเริ่มตัวอย่างที่8ใหม่เนาะ นะครับเนาะตัวอย่างที่8ใหม่คำตอบของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว นะครับ มาเริ่มตัวอย่างที่8นะครับ นะครับ จงแก้อสมการลบคูณกับวงเล็บ ลบ 3x บวก6มากกว่าหรือเท่ากับลบ21นะครับ หลักการแก้สมการและแก้อสมการหลักการเดียวกันครับคือ ครับ กำจัดตัวเลขทุกตัวที่อยู่กับตัวแปรออกไปให้หมดนะครับ โดยกำจัดตัวที่อยู่ไกลตัวแปรก่อนนะครับ ไกลตัวแปรก่อนนะ ไกลตัวแปรก่อนนะครับ ครับ ข้อนี้ครับ มีวงเล็บเนาะเราต้องคูณแจกแจงเข้าไปในวงเล็บก่อนนะครับ คูณแจกแจงเข้าไปนะครับ คูณแบบนี้นะครับ ลบคูณลบเป็น บวกครับ1เป็นเลข1นะครับ ตรงนี้เป็นเลข1นะเขาไม่เขียนเลขเป็นเลข1นะครับ เขาไม่เขียนเป็นเลข1นะ1คูณ 3x กลายเป็น 3x ครับ ลบคูณบวกกลายเป็น ลบครับ1คูณ6กลายเป็น6ครับ มากกว่าหรือเท่ากับลบ21นะครับหลักการแก้อสมการนะครับ คือกำจัดตัวเลขทุกตัวที่อยู่กับตัวแปรออกไปให้หมดนะครับ โดยกำจัดตัวที่อยู่ไกลตัวแปรก่อนตัวแปรเราอยู่ฝั่งซ้ายเนาะ3กับ6ตัวไหนไกลครับ ตัวไหนไกลครับ6ใช่ไหมครับ6ทำอะไรอยู่ครับ6มัน ลบใช่ไหมครับ จากลบย้ายไป บวกครับ กลายเป็น 3x มากกว่าหรือเท่ากับลบ21บวก6นะครับลบ21บวก6เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ ลบ15ใช่ไหมครับ ฝั่งซ้ายตัวเลขเหลืออะไรครับ เหลือ3ใช่ไหมครับ3ทำอะไรอยู่ครับ3ทำอะไรอยู่กับ x 3มัน คูณจะคูณย้ายไปหารครับ ฝั่งซ้ายเหลือ x ลบ15ส่วน3ครับ เครื่องหมายเปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนนะครับ ถ้าเราย้ายบวกไปหารเครื่องหมายไม่เปลี่ยน แต่ถ้าเราย้ายลบไปหารเครื่องหมาย เปลี่ยนใช่ไหมครับเครื่องหมายเหมือนเดิมนะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนนะ ลบหารบวกกลายเป็น ลบใช่ไหมครับ15หาร3เหลือ5ครับ ตอบยัง ตอบแล้วครับ เขียนเส้นจำนวนครับ ลบ5ลบ6ลบ7ลบ4ลบ3อย่าลืมนะครับ x มากกว่าหรือเท่ากับเป็นจุดโป่งจุดทึบครับ เป็นจุด ทึบครับ มากกว่าไปซ้ายไปขวาครับ ไป ขวาครับ อย่าลืมนะครับถ้าเราเขียนจำนวนลบนะครับจำนวนเต็มลบนะครับ เต็มลบ1ต้องเริ่มจากขวาไปซ้ายนะครับ แต่จำนวนจำบวกต้องเขียน1จากซ้ายไปขวานะครับ อย่าลืมเนาะตัวอย่างที่8ผ่านไปถ้าใครไม่ทันนะครับเนาะ ย้อนดูนะครับ ย้อนดูถ้าครูพูดเร็วนะครับ ถ้าครูพูดเร็วหนูก็ ใช้ความเร็ว 0.75 นะครับความเร็วให้มันช้าลงฟังครูจะได้ทันเนาะ นะครับต่อไปตัวอย่างที่ 9 ครับ นะครับจงแก้อสมการ3นะครับเลขตรงนี้เลข3เนาะ3คูณกับลบ2บวก 4x ไม่เท่ากับ10นะครับไม่เท่ากับนะครับ ถ้าเครื่องหมายไม่เท่ากับนะครับหลักการให้หนูทำ นะครับหลักการเดียวกันกับเครื่องหมายเท่ากับเลยนะครับแต่เวลาตอบให้ตอบเป็นเครื่องหมาย ไม่เท่ากับนะครับเวลาทำเนาะ เครื่องหมายไม่เท่ากับเวลาทำ ใช้วิธีการ แก้สมการ เลย แต่เวลาตอบ ให้ตอบ เป็น เครื่องหมายไม่เท่ากับนะ ตัวนี้ครับเราก็เปลี่ยนเป็น3คูณกับลบ2บวก 4x เท่ากับ10นะครับถ้าเครื่องหมายไม่เท่ากับเนาะให้เราทำเป็นเครื่องหมายเท่ากับเป็นอสมการเป็นสมการ เนาะ นะครับตัวหนังสืออาจจะไม่สวยเนาะเวลาทำเครื่องหมายไม่เท่ากับเวลาทำให้ใช้วิธีการแก้สมการเลยแต่เวลาตอบให้ตอบเป็น เครื่องหมายไม่เท่ากับตอบเป็นอสมการนะครับตอบเป็นไม่ได้ครับอสมการนะครับ มีวงเล็บใช่ไหมครับเราต้องแจกแจงเข้าไปในวงเล็บเนาะ แจกแจงนะครับ3มันบวกเนาะบวก3คูณเข้าไปในวงเล็บเนาะ บวกคูณลบกลายเป็น ลบ3คูณ2กลายเป็น6ใช่ไหมครับบวกคูณบวกกลายเป็นบวก3คูณ4กลายเป็น 12x เท่ากับ10การแก้สมการครับหลักการเขาบอกว่า กำจัดตัวเลขทุกตัวที่อยู่กับตัวแปรออกไปให้หมดนะครับโดยกำจัดตัวที่อยู่ไกลตัวแปรก่อนเนาะไกลตัวแปรก่อนนะครับโจทย์ข้อนี้ตัวไหนไกลครับ6 6ไปทำอะไรอยู่ครับ ลบใช่ไหมครับจากลบย้ายไป บวกครับกลายเป็น 12x เท่ากับ10บวก6นะครับ 12x เท่ากับ10บวก6เป็น16ครับ ต่อไปฝั่งซ้ายเหลือเลขอะไรครับ12ใช่ไหมครับ12ทำอะไรอยู่ครับ คูณใช่ไหมครับจากคูณย้ายไป หารครับ x เท่ากับ16ส่วน12นะครับทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับ อะไรหารดีครับ เอา2หารเนาะ8หาร2 16หาร2เหลือ8 12หาร2เหลือ6อะไรหารอีกครับ2ครับ8หาร2เหลือ4 6หาร2เหลือ3หมดยังครับหมดแล้วครับ4ส่วน3นะครับประมาณ1จุดกว่าๆเนาะประมาณ1จุดกว่าเวลาตอบนะครับเวลาตอบ ต้องตอบเป็น x ไม่เท่ากับเศษ4ส่วน3นะครับเวลาตอบต้องตอบเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับนะครับแต่เวลาทำเป็นเครื่องหมายเท่ากับเวลาตอบเป็นเครื่องหมาย ไม่เท่ากับโอเคไหมครับ โอเคเนาะ ทำเป็นสมการแต่เวลาตอบเป็นอสมการนะครับขีดเส้นจำนวนครับ 4ส่วน3นะครับประมาณ1จุดกว่าๆเนาะ เริ่มที่1เศษ4ส่วน3 2 3 4นะครับ ลบ1เอ้ย0 0ลบ1นะครับขออนุญาตขอโทษทีนึงเขียนผิดหน่อยนึงนะครับ4ส่วน3ประมาณนี้เนาะ นะครับ4ส่วน3เครื่องหมายไม่ได้ครับจุดโปร่งจุดทึบครับจุดโปร่งเนาะเครื่องหมายไม่ได้กับ ลูกศรไป2ฝั่งครับ โอเคเนาะ ได้นะครับ โอเคผ่านไป ต่อไปตัวอย่าง ที่10ครับตัวอย่างที่10ง่ายตัวอย่างที่10ง่ายเรายากมาหลายสมการแล้วนะครับตัวอย่างที่10ง่ายครับ จงแก้อสมการ5ลบ 10x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ55นะครับข้อนี้เราก็แก้สมการธรรมดาคือนะครับหลักการคือ กำจัดตัวเลขทุกตัวที่อยู่กับตัวแปรออกไปให้หมดโดยกำจัดตัวที่อยู่ไกลตัวแปรก่อนเนาะ จากข้อนี้ตัวแปรอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมครับ มีเลข5กับ10ตัวไหนไกลครับ5ใช่ไหมครับ5ทำอะไรอยู่5ทำอะไรอยู่ครับ5มันบวกหรือลบครับมัน บวกใช่ไหมครับเวลาดูให้ดูเครื่องหมายนะครับหน้าตัวเลขนะครับ5มันบวกจากบวกย้ายไป ลบใช่ไหมครับกลายเป็น ลบ 10x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ55ลบ5ลบ55กับลบ5รวมกันเป็น ลบ60ใช่ไหมครับฝั่งซ้ายเหลือเลขอะไรครับ เหลือ10เนาะลบ10ทำอะไรอยู่กับ x ครับลบ10ทำอะไรอยู่กับ x มัน คูณจากคูณย้ายไปหารครับกลายเป็น x ลบ60ส่วนลบ10ถ้าเราย้ายเครื่องหมายลบไปหารเครื่องหมายเป็นยังไงครับเครื่องหมายเป็นไงครับ เปลี่ยนใช่ไหมครับจากน้อยกว่าหรือเท่ากับกลายเป็น มากกว่าหรือเท่าครับอย่าลืมเนาะ ลบหารลบกลายเป็น บวกครับ60หาร10เหลือ60หาร10เหลือ6ครับเสร็จยังเสร็จแล้วครับ เขียนเส้นจำนวนครับ3 4 5 6 7 8 9เครื่องหมายมากกว่าจุดโป่งจุดทึบครับจุด ทึบครับ มากกว่าไปซ้ายไปขวาครับไป ขวาครับโอเคผ่านไป ตัวอย่างที่10นะตัวอย่างที่10นะครับ ต่อไปตัวอย่างที่11 11 11นะครับตัวอย่างที่11กรณีนี้ครับกรณีที่ ตัวอย่างที่11นะครับจงแก้อสมการ 9y นะครับลบ16มากกว่าหรือเท่ากับ 5y บวก12นะครับโจทย์ข้อนี้ครับแตกต่างจาก10ตัวอย่างที่ผ่านมานะครับตัวอย่างนี้นะครับ ตัวแปรนะครับสังเกตถ้านักเรียนสังเกตเนาะ ตัวแปรจะอยู่2ฝั่งใช่ไหมลูกตัวแปรอยู่2ฝั่งใช่ไหมครับ เขาบอกว่าถ้าตัวแปรอยู่2ฝั่งนะครับเราต้องย้ายตัวแปรไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วก็ตัวเลขอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับย้ายตัวแปรฝั่งหนึ่งตัวเลขอยู่ฝั่งหนึ่ง เนาะกรณีแรกครับเราเอากรณีแรกเนาะ กรณีที่เราย้ายจากตัวแปรจากซ้ายไปขวานะครับซ้ายไปขวา ซ้ายไป ขวาย้ายตัวแปรนะย้ายตัวแปรจากซ้ายไปขวานะครับครูแบ่งเป็น2กรณีเนาะ ซ้ายไปขวาครับ ย้ายตัวแปรจากซ้ายไปขวาเนาะ 9y ลบ16มากกว่าหรือเท่ากับ 5y บวก12เนาะเราย้ายตัวแปรจากซ้ายไปขวาเนาะตัวแปร 9y มันบวกอยู่ใช่ไหมครับจากบวกย้ายไป ลบกลายเป็น ลบ16มากกว่าหรือเท่ากับ 5y บวก12ลบ 9y ใช่ไหมครับย้ายตัวแปรไปฝั่งเดียวกัน นะครับต่อไปตัวเลขก็ย้ายไปฝั่งเดียวกันใช่ไหมครับ12ตรงนี้ครับมีตัวเลขตัวนี้ไม่ติดตัวแปรเนาะ ก็ย้ายไป12จากบวกย้ายไปลบครับกลายเป็นลบ16ลบ12มากกว่าหรือเท่ากับ 5y ลบ 9y ใช่ไหมครับเราต้องแยกนะครับย้ายตัวแปรไปฝั่งเดียวกันย้ายตัวเลขไปฝั่งเดียวกันเราจะย้ายซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้แล้วแต่เรานะครับเนาะ ลบ16กับลบ12รวมกันเป็นลบ เท่าไหร่ครับ ลบ28มากกว่าหรือเท่ากับ 5y ลบ 9y เหลือ ลบ 4y ใช่ไหมครับเครื่องหมายเหมือนกันจับรวมกันเครื่องหมายต่างกันตัดกันใช่ไหม ต่อไปแก้สมการแก้อสมการหลักการเหมือนเดิมครับคือกำจัดตัวเลขทุกตัวที่อยู่ตัวแปรออกไปให้หมดโดยกำจัดตัวที่อยู่ไกลตัวแปรก่อนนะครับ ตัวแปรอยู่ฝั่งขวาเนาะเลขอะไรอยู่กับตัวแปรครับ ลบ4ลบ4ทำอะไรอยู่กับ y ครับ มัน คูณใช่ไหมครับจะคูณย้ายไป หารครับลบ28หารลบ4ถ้าเราย้ายลบไปหารเครื่องหมายเป็นไงครับลูกเครื่องหมายเป็นไงครับเครื่องหมายมัน เปลี่ยนใช่ไหมครับจากมากกว่าหรือเท่ากับกลายเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ y ลบหารลบกลายเป็น บวกนะครับ28หาร4ได้7 7น้อยกว่าหรือเท่ากับ y นะครับต่อไปกรณีที่2ครับกรณีที่เราย้ายจาก ขวาไป ซ้ายใช่ไหมครับย้ายจากขวาไปซ้ายใช่ไหมย้ายจากขวาไปซ้ายใช่ไหมครับ9y ลบ16มากกว่าหรือเท่ากับ 5y บวก12ใช่ไหมครับ ดูออกนะลูกเนาะ ตัวหนังสือไม่สวยหน่อยนึงนะครับขออภัยหน่อยนึงนะครับ ย้ายตัวแปรจากขวาไปซ้ายใช่ไหมครับตัวแปร 5y มันบวกอยู่ใช่ไหมครับจากบวกย้ายไปลบครับกลายเป็น 9y ลบ16ลบ 5y มากกว่าหรือเท่ากับ12ตัวแปรอยู่ฝั่งเดียวกันตัวเลขก็ต้องอยู่ฝั่งเดียวกัน16มัน ลบจากลบย้ายไปบวกครับ 9y ลบ 5y มากกว่าหรือเท่ากับ12บวก16นะครับ12บวก16เป็น18ครับ ใช่ไหมครับ 9y ลบ 5y เหลือ 4y ต่อไป4ทำอะไรอยู่กับ y ครับ4มัน คูณใช่ไหมครับจากคูณย้ายไป หารครับ y มากกว่าหรือเท่ากับ18หารด้วย4 18หารด้วย4เหลือ เหลือ 7 ครับ เครื่องหมายเปลี่ยนไหมครับ ไม่เปลี่ยนนะครับ ถ้าเราย้ายบวกไปหารเครื่องหมายไม่เปลี่ยน แต่ถ้าเราย้ายลบไปหารเครื่องหมายเปลี่ยน โอเคไหมครับ ความหมายดูคำตอบครับ 7 น้อยกว่าหรือเท่ากับ y กับ y มากกว่าหรือเท่ากับ 7 ความหมายก็เหมือน กันนะครับ ความหมายเหมือนกันแต่ ตัวแปรกับตัวเลขสลับตำแหน่งกันเฉยๆนะครับ ให้เราเข้าใจตรงกันเนาะ 7 8 9 10 6 5 นะครับ y มากกว่าหรือเท่ากับ 7 ใช่ไหมครับ มากกว่าหรือเท่ากับเป็นจุด ทึบมากกว่าไปซ้ายไปขวาครับ ไป ขวาครับ ดังนั้นนะครับ ข้อนี้ ตอบแบบนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ การทำข้อสอบเนาะการทำแบบฝึกหัดนะครับ นักเรียนก็ แล้วแต่สะดวกนะครับหนูจะย้ายจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้นะครับ บางคนนะครับ บางคนจะเลือกย้ายตัวแปรน้อย ไปหาตัวแปร มาก หาตัวแปรน้อยนี่5มันน้อยกว่า 9 ใช่ไหมครับ5มันน้อยกว่า 9 แล้วก็ย้ายน้อยไปหามาก หรือบางคนอาจจะย้ายมากไปหาน้อย บางคนอาจจะย้ายซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายก็ได้ แล้วแต่เราชอบวิธีไหนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากงงเนาะถ้าเราไม่อยากงงให้เราย้ายขวามาซ้าย นะครับ ตัวแปรมันจะอยู่ฝั่งซ้าย มันจะได้เหมือนกับตัวอย่างที่เราเคยทำมา เวลาเราแปลงความหมายมันจะได้ไม่งง เผื่อบางคนจะมาแปลงความหมายอ้าว7น้อยกว่าหรือเท่ากับ y เวลาหนูเขียนเส้นหนูอาจจะงงนะครับ แล้วแต่หนูนะครับ เวลาหนูจะทำนะครับ หนูเลือกวิธีได้เลยนะครับ เลือกซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้แล้วแต่หนูเนาะ โอเคนะลูกเนาะ โอเค ผ่านไปเนาะลูกเนาะ ไม่เข้าใจก็รีย้อนดูนะครับ ครูอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะครับ เนื่องจากเนาะ เวลานะครับ เวลามันกระชั้นชิดนะครับ หนูก็ slow เอานะครับ slow ดู 0.75 นะครับ เอาแบบช้าเอานะครับ ต่อไปตัวอย่างที่ 12 ครับ ตัวอย่างที่ 12 ครับ จงแก้สมการ 5 คูณกับ 6 บวก x บวก 6 น้อยกว่า หรือเท่ากับ 6 คูณกับ x ลบ 7 นะครับ ข้อนี้นะครับ คูณในวงเล็บ คูณเข้าไปในวงเล็บเหมือนเดิมใช่ไหมครับ คูณเข้าไปในวงเล็บนะครับ ตัวแปรมี2ฝั่งเนาะ คูณเข้าไปครับ คูณเข้าไป นะครับ บวกคูณบวกกลายเป็นบวก5คูณ x กลายเป็น 5x ใช่ไหมครับ บวกคูณบวกกลายเป็น บวก5คูณ6เป็น 30 นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับบวกคูณบวกกลายเป็น บวกใช่ไหมครับ6คูณ x กลายเป็น 6x บวกคูณลบกลายเป็น ลบ6คูณ7กลายเป็น 42 ครับ ข้อนี้สังเกตเนาะ สังเกตเหมือนเดิมนะครับ ข้อนี้ตัวแปรมีกี่ฝั่งลูก ตัวแปรมี2ฝั่งแล้วก็ย้าย ตัวแปรไปฝั่งเดียวฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวเลขอยู่ฝั่งหนึ่งอ่ะ เอา2แบบเหมือนเดิมเนาะ เหมือนตัวอย่างที่แล้ว เอา ซ้ายไปขวากับขวาไปซ้ายเหมือนเดิมเนาะซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวาตัวแปรนะย้ายตัวแปรจากซ้ายไปขวานะครับ 5x บวก30น้อยกว่าหรือเท่ากับ 6x ลบ42นะครับตัวแปรย้ายจากซ้ายไปขวาเนาะ 5x มัน บวกอยู่จากบวกย้ายไปลบครับกลายเป็น30มากน้อยกว่าหรือเท่ากับ 6x ลบ42ลบ 5x นะครับตัวเลขก็อยู่ฝั่งเดียวกันเนาะ42จากลบย้ายไปบวกครับกลายเป็น30บวก42น้อยกว่าหรือเท่ากับ 6x ลบ 5x ใช่ไหมครับ30บวก42กลายเป็น 72ใช่ไหมครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ 6x ลบ 5x เหลือ x เดียวตอบเลยใช่ไหมครับ กรณีที่2ครับถ้าเราย้ายจากขวา ไป ซ้ายครับย้ายจากขวาไปซ้ายครับ 5x บวก30น้อยกว่าหรือเท่ากับ 6x ลบ42ใช่ไหมครับย้ายจากขวาไปซ้ายนะขวามาซ้ายนะครับ 6x มันทำอะไรอยู่ครับ บวกจากบวกย้ายไปลบครับกลายเป็น 5x บวก30ลบ 6x น้อยกว่าหรือเท่ากับ4ลบ42เนาะลบ42นะครับลบนะ ตัวเลขก็ต้องอยู่ฝั่งเดียวกันเนาะ30มันบวกจากบวกย้ายไป ลบครับกลายเป็น นะครับ 5x ลบ 6x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ42ลบ30ใช่ไหมครับ ลบ42กับลบ30รวมกันเป็นลบ เท่าไหร่ครับลบ72 5x กับลบ 6x เหลือ ลบ x ตอบเลยไหมครับ ตอบเลยไหม ตอบเลยไหมครับไม่นะครับตัวแปรจะติดลบได้ไหมลูก ตัวแปรติดลบไม่ได้นะครับตัวแปรติดลบไม่ได้เหมือนตัวอย่างที่ แล้วที่เราเรียนมานะครับในตัวอย่างที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวครูดูก่อนครูจำไม่ได้แล้วตัวอย่างที่5นะครับเหมือนตัวอย่างที่5ที่เราทำมานะครับเนี่ยตัวแปรติดลบไม่ได้ใช่ไหมครับ ตัวแปรมันคือลบอะไรครับลบ1เนาะลบ1นี่ครับเราเขียนเป็นลบ1เนาะ ทำให้ตัวแปรต้องเป็นบวกเสมอเนาะลบ1นะครับจากลบ นะครับลบ1จากคูณย้ายไปหารครับกลายเป็น x เท่ากับลบ72ส่วนลบ1เวลาเราย้ายลบไปหารเครื่องหมายเป็นยังไงครับ เปลี่ยนใช่ไหมครับจากน้อยกว่าหรือเท่ากับกลายเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ x มากกว่าหรือเท่ากับลบหารลบกลายเป็นบวก72ใช่ไหมครับ เท่ากันไหมครับเหมือนกันเนาะเวลาเขียนเส้นจำนวนนะครับ72 73 74 75 7 71 70 72จุดมากกว่าหรือเท่ากับเป็นจุดทึบนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับไปขวาหรือไปซ้ายครับ ไปขวาครับโอเคเนาะ โอเคเนาะโอเคผ่านไปเดี๋ยว ตัวอย่างสุดท้ายแล้วครับตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะครับตัวอย่าง ยังไม่สุดท้ายนี่ นะครับตัวอย่างที่13ครับตัวอย่างที่13ครู เขียนผิดไปหน่อย13